สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคัน สภาพงามหนึ่งในร้อยครับ คัดมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาอีโคคาร์ Nissan Almera นะครับ เครื่องพันสอง อีโคคาร์ปี สองพันสิบสอง จดปี สิบสาม นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ รับประกันว่าไมล์แท้แน่นอน บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยไม่เคยชนชุดแต่งรอบคันสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใครที่หารถใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้ประหยัดมาเลยครับ กับ Nissan Almera ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รับประกันรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันแน่นอนนะครับ แม็กสวยยางใหม่ใช้ได้ยาวชุดแต่งรอบคันสีสวยๆเต็มๆแบบนี้นะครับริ้วรอยแทบจะไม่เจอนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับคันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทำเบาะใหม่มาให้งามๆเลยครับ เบาะหนังสวยๆเลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ติดจอมาแล้วนะครับ เรียบร้อยสวยๆ ไมล์แท้ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ กับราคาและสภาพงามจัดเลยครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหา อีโคคาร์จัดส่งให้ได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย เงินเดือน หมื่นสอง หมื่นสาม ออกได้เลยครับสำหรับคันนี้ไม่ติดแบ็คลิสต์รอรับรถเลยครับ รถพร้อมขับพร้อมขายสวยสภาพงามจัดว่างามจัดว่าแจ่ม เน้นใช้งานทนทานเดินทางใกล้ไกลอำนวยความสะดวกให้กับตนเอง และคนในครอบครัวกันแดดกันฝนเดินทางปลอดภัยครับ รับรองว่าแจ่มจริงๆคันนี้ไมล์แท้นะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสีสวยเต็ม แม็กใหม่ยางใหม่เพิ่งใส่ให้นะครับ ภายในก็หุ้มมาสวยอย่างดีนะครับ เป็นปี สิบสอง นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถนี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ที่กำลังหาอีโคคาร์เราคัดสวยเช็คสวยนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดให้เช็คให้การันตีมาตรวจสอบมาเรียบร้อยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังผมคัดสวยตั้งแต่แรกนะครับ ไม่สวยไม่นำเสนอแน่นอน ติดจอมาให้แล้วครับคันนี้รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อน รถพร้อมขับกลับนะครับ ใครอยู่บ้านใกล้บ้านไกลสะดวกแบบไหนแจ้งมาได้เลยครับ โทรมาสอบถามมาได้เลย กับรถสวยๆคัดและเช็คอย่างดีที่เหลือสมาชิกพิจารณา และตัดสินใจกับงบประมาณนะครับ แต่ที่แน่นอนคืออัลเมร่าทนทานดูแลง่ายใช้กันได้สบายนะครับ บางคนบางท่านบาง กลุ่มเขายังเอาไปติดแก๊สวิ่งเลยนะครับ คันนี้น้ำมันล้วนทนทานแน่นอนครับ และก็ไมล์แท้ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร รถสวยรถเดิมรถดีไม่มีชนไม่ติดแก๊ส เหมาะสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจอยากได้อีโคคาร์จัดให้ครับ จัดให้เอกสารครบภาษีไม่ขาดแน่นอนครับ